สวัสดีค่ะ พบกับสะเก็ดข่าวนะคะสะเก็ดข่าวแรกวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของความสามารถที่ทำถึงสุดๆ บอกเลยนะคะ ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยค่ะ กระทวงท่าลีลาจังหวะพาย เป๊ะเวอร์ สวยงาม สายตามุ่งมั่นตั้งใจบอกเลยไม่ธรรมดา คุณแม่บอกว่าพาไปดูแข่งเรือยาวปุ๊บ กลับมาน้องจำได้ปั๊บ ขอไม้พายมาฝึกเองเลย จะเก่งไปไหนลูก ส่วนบ้านนี้น้องมังกร น้องอินหนักมาก ได้ยินเสียงไม่ได้ ท่วงท่าออกมาเลยทันที แค่ท่าแรกก็ปังแล้ว คุณพ่อคุณแม่เตรียมส่งเรียนต่อกันได้เลยค่ะ มุ่งมั่นขนาดเนี้ยไปให้สุดเลยนะคะ และสะเก็ด